ชุมเจ้าบ่ได้มีเฮือนอยู่ในบ้านบ่
เพิ่นพ่อเขาน้อยมีเฮือนแหละเพิ่นขายไป
มีแล้วแต่ขายไป
โดย
อ๋อขายเลยมาอยู่หน้าพี่บัดนี้
โดย
เย็นพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะบ่ว่าสิในประเทศและก็ต่างอ่าประเทศพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะก่อนอื่นพี่น้องเนาะบ่เสียงก็ต้องกราบขอโทษและขออภัยก่อนเพราะว่าบ่สำบายพี่น้องเอ้ยเสียง หรือว่าอันนี้แหละพี่น้องเนาะเป็นหวัดเป็นไอจมูกเนี่ยก็คันพี่น้องเอ้ยเป็นหวัดเป็นไออ่ามื้อนี้พี่น้องเนาะบ่เสียงก็พาพ่อแม่พี่น้องมาพี่แดะพี่น้องเอ้ยบ้านห้วยยางเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเนาะอยู่ป่าลงกงไผ่หรือว่าทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ยมาหาน้องน้องล่าบ่เสียงก็ได้ติดตามในช่องของบ่เตียงทอง Channel เฮาพี่น้องเนาะแต่ว่าทางน้องล่านี่ก็ตามที่บ่เสียงได้อ่าติดตามมานี่ถือว่าเป็นเด็กที่พรสวรรค์ก็ว่าได้พี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่เตียงเพิ่นมาถ่ายอ่าบ่พอเอ่อกี่อาทิตย์พี่น้องเนาะก็ได้การรับช่วยเหลือจนได้เฮ็ดบ้านเฮือนซานให้พี่น้องเอ้ยเนาะป้าหลังบักใหญ่พี่น้องเอ้ยอยู่กลางทุ่งนาแล้วก็เย็นพี่น้องเนาะสบายพี่น้องเอ้ยครั้งแรกเนาะที่บ่เสียงเดินทางมามื้อนี้ก็ก็มากับบอลี่พี่น้องเอ้ยเนาะบอลี่กำลังสัมภาษณ์ทางน้องน้องล่าอยู่แล้วก็มากับลุงเฮิมสามคนสามเคยคือเก่าพี่น้องมื้อนี้พี่น้องเนาะอ่ะโอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งอ่าทักทายสบายดีน้ำกันมื้อนี้เพิ่นอยู่น้ำกันจักคนมื้อนี้พี่น้องเนาะอ่าโอเคพี่น้องเนาะอืมส่งบายบายพี่น้องเอ้ยกี่คึมๆในมื้อนี้เนาะนั่งมือนั่งหยังอยู่เนาะโดยมากับลุงพี่น้องเนาะบ่เสียงมื้อนี้ก็
สบายดีสบายดีพี่น้องโอ้ยบ่เสียงเอ้ยกำลังสิล้างหน้าไอ้นี่บ่เสียงเอ้ย
<laughs> โดย นั่ง โอ้เป็นตาเย็นแน่นี่เนาะ
เข้าท่าอยู่บ่เสียงเอ้ย
ที่นี่ก็บ่เสียงกับล่างที่นี่ก็
ใช่หั่น
โอ้น้ำก๊อกเนาะ
ลุง ลุงลองซิมมันกันเด้อพี่น้องเด้อมันทงอยู่ให้ตรงหน้า
กินได้บ่
ลองลองซิมลองซิมอ่ามันสิเป็นได้ได
<laughs> โอ้
เข้าท่าอยู่บ่เสียงเอ้ย
จางบ่
บ่บ่บ่แบบน้ำแบบน้ำอันนี้เลย
เอ้า
คือน้ำขวดเลยบ่เสียงเอ้ย
เอาคักแล้วซะนี่
อ่ะ
เอาขวดมาเกาะเอาใส่ไปยังนี่
หมายความว่า ได้บ่จักไอ้เนาะ
<laughs>
เจ้าว่าได้บ่เสียงไอ้ข่อยว่าได้
โอ้มันถือว่าดึง
คือคือคือ
น้ำ
โมเมนต์โมเมนต์น้องเพิ่นกินอยู่นี่บ่น้องบ่บ่เสียง
อืมใส่คักดีดออันนี้เนาะ
โอ้ใส่งามอีหลีบ่เสียงพุ่นน่ะ
โอ้พี่น้องเอ้ย
โอ้มาเบิ่งเบิ่งใส่ล่ะ
<laughs>
มึงเนี่ย
มีกลิ่นอยู่บ่
บ่
บ่มีเนาะธรรมชาติ
แบบแบบบ่มีกินหยังเลยน่ะแบบกินแบบน้ำธรรมชาติเลยแบบแบบ
อ๋อ
อาจสิแบบแบบมันน้ำหมองมันถึกหม่องดีพร้อมแหละ
น่าสิแม่นเนาะ
ลุงว่าอาจสิถึกหม่องดีบ่เสียงไง
แบบว่า
เบิ่งทางทุ่งไร่ทุ่งนามันมันบ่มีหยังเลยมันบ่มีสารเคมีหยังเลยนะว่าเสียง
เออเนาะ โล่ง โล่งแบบว่านั่นเลยเนาะ
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ย ทางพุ่น
ถ้าพูดเป็นปลาบิ๊ก
ปลาบิ๊ก โอ้น้ำก๊อกเรานี่เนาะคักแล้วนี่
คักคักคักเอ่อยอมรับว่า ที่ที่นี่อยู่บ้านน้องทงก็ยังบ่ได้รสชาติบ่ได้แบบนี้เด้อว่าเสียงเอ้ยลุงซีเมืองอยู่บ้านน้องทงแต่
คนละคนละรสชาติบ่
แม่นบ้านน้องทงมันอาจสิ อ่า เป็นอีกกินหนึ่งแต่ว่าอันนี้มันบ่มีกิน
อันนี้บ่มีกลิ่นแบบธรรมชาติเด้ออันนี้เนาะ
แม่น อ่าบ้านทั้งบ้านทั้งเฮือนซานน้องล่า น้ำน่าจะข่อยว่าน่าจะกินอยู่นี่นะ
เป็นดินทรายอันนี้เนาะ
หรือว่า อันนี้มันเป็นดินทรายแบบดินแบบแบบ ขาวนะบ่เสียงดินขาวมันบ่เป็นดินดำนะบ่เสียงอันนี้มันดินโคกเนาะบ้านเฮาเอิ้นดิ้นโคกมันบ่เสียง
โอ ดินโคกดิน
อ่าดินโคกดินโคกพี่น้องเอ้ยดินโคกบ่แม่นดินดงเนาะ
อืม โอ้ย
พี่น้ำป๊าใสแฮงบ่เสียงเอ้ย
คักโลนี่เนาะ คักคักคัก
ยอมรับยอมรับ โอ้ย
โอ้
มันซับน้ำประปาบ่ได้บ่เสียงเอ้ยนี่นะ
อ่ะ โดย อันนี้เพิ่นกะนี่เด้พี่น้องสวนผักสวนหญ้ามีแล้ว อ้อมคักแท้นี่เฮ็ดตะอ้ออยู่นี่เนาะ พริกมะเขือและนี่เราสิปลูกนี่ โอ้พี่น้องเนาะ
กำลังเจิญเนาะ
กำลังเชิญแต่ว่าน่าจะเป็นสวนของเราแหละ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอยู่บ่มื้อนี้หรือว่าจังใดมื้อนี้พี่น้องเนาะ โอ้ โอ้ อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวเราไป อ่าสัมภาษณ์น้ำกันหรือว่าถามที่มาที่ไปน้ำกันอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะสำหรับครอบครัวของน้อง น้องล่าหรือว่าน้องล่านี่แหละพี่น้องเนาะ อ๋อโธ่พี่น้องกลางทุ่งไร่ทุ่งนานี่เนาะ โอ้คือแดดแท้บ่ดีนี่เนาะ
โอ้ย
โดยโอ้
สบายดีพี่น้องเนาะ
ลึกพี่โดนี่
แม่นอยู่ว่าเชียงเอ้ย
แม่นบ่บ่ดี
กี้ข้อยก็ย้านบ่แม่น
โอ้
นาน้องด้ามาก็แม่นอยู่เราอยู่กันนี่นะ แต่ว่าพ่อแม่เราน่ะบ่อยู่
เอาไปใช้นะ
เพิ่นไปขายมะม่วงว่าซั่น
ขายมะม่วง
อยู่หลักสามพุ่น
มะม่วงยามนี้ก็มีบ่
เรามะม่วงชุกข้อยว่าเอ้าคือมีมะม่วงคือมีไวแท้ว่ะ
เอ้า แม่นบ่จะว่าหมักอึหมักแตงไปบ่จัก
เราว่ามะม่วง
เอาแล้วอันนี้เนาะ
แล้วลองเข้าไปถามน้องเพิ่นเบิ่งเนาะจังได๋ว่าเชียงเอ้ยว่าเชียงก็บ่เคยมาบ่
อืม บ่แล้วบ่เคยจักเทื่อ
โดยเราไปหาน้องเพิ่นเนาะ
อันเฮือนก็แม่นนาก็แม่นบ่นี่นะ
เพิ่นว่าแนวนั้นเพิ่นว่าเฮือนเพิ่น
อื ม
เฮือนเลยแหละอันนี้ ว่าเฮือนเราบ่มี
เฮือนเนาะแต่เบิ่งมีหวานบ่กบนี่ต้องเฮือนแน่นอนเด้เนาะ
โดย
<laughs> ไปซะเดี๋ยวบ่เสียงไป
เข้าไปเบิ่งเนาะโดยมันสิบ่
อ่าเล่นน้ำน้องเพิ่นก่อนซะเนาะ
ได้โดยโดยโดย
เออ โอ้ แดดแท้นี่ <laughs> เป็นโล่งเนาะ อืม อ่ะเนาะมาฮอดมาถึงบ่เคยเห็นจักเทื่อ อ่ะสบายดีล่ะ
สบายดี
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวใช้อยู่น้ำกันจักคนมื้อนี้ล่ะ
อยู่สามคน
สามคน
โดย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช้อันน้องล่าไผซื้อล่ะ
น้องละ
ผู้นี้บ่ผู้หญิงนี่เนาะ อืมพี่น้องเห็นตัวจริงแล้วนี่เนาะ อ่าบ่าวขออนุญาตนี่ไม่แน่เนาะ อ๋อคือผู้ฮู้ผู้ดีแต่เจ้านี่เนาะนางทมกโยอันนี้ เออเนาะแม่บ่อยู่ซ้ำบ่เนาะ
โดย
โดย
อ้าวพี่น้องเอ้ย ไปแต่จังมุ้งแม่เจ้านะ
แต่เช้า
ไปแต่ เช้า
ไปแต่เช้า ไปแต่เช้าแหละยังบ่ทันมาอยู่เดี๋ยวนี้
โดย
โดย
ป้าโธ่ เดี๋ยวนี้มันจักโมงแล้วนี่พี่น้องเอ้ย บ่ายสามโมงเลย โหดดอกนี่ อยู่นำกันสามคนเนาะ
โดย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวนะว่าขอถามชื่อ อ่าเนียงนามหน่อยเนาะอ่าน้องน้องด้าเนาะ
โดย
โดย
อืมดูอันเจ้าอายุจักปีแล้วล่ะ
เจ็ด
อายุเจ็ดปี
โดย
อ่า เจ็ดปีแต่อันเจ้าได้สละ
ชื่อน้องแต่
น้องแต่
โดย
แต่อันเป็นอ้ายของน้องด้าป่ะ
โดย
จักปีแล้วล่ะเจ้า
สิบสองปี
ฮะ
สิบสองปี
สิบสองปี
โดย
อ่าอันผู้บ่ใส่เสื้ออันนี้ได้สะ
สี่
สี่อันน่ะ ท้าวต้นกล้า
เท่าต้นกล้า
โดย
น้องเจ้าบ่ผู้นี้กะ
โดย
อ๋อโธ่ <laughs> เสื้อเพิ่นเนาะ โดยโดยอันน่ะครอบครัวนำ ชุมเจ้านี่มีอยู่นำกันจักคนเนาะ
หก
หกคน
รวมเบิดทั้งพ่อทั้งแม่
รวมทั้งพ่อทั้งแม่หกคนเนาะ โอ้โดย
อ้ายผู้หนึ่งเพิ่นไปอยู่หลักสาม
อ้ายผู้หนึ่งไปอยู่หลักสาม
โดย
แต่ปัจจุบันตอนนี้ที่เจ้าอยู่กับพ่อแม่ตัวนี้เนี่ยอยู่นำกันจักคนนั่นเนาะ
ห้า
ห้าคน
โดย
โดย
หนึ่งสองสามแล้วก็รวมกับพ่อกับแม่เนาะ
โดย
ห้าคนพี่น้องเลยอันหมอนี่ได้สะ
อันนั้นเป็นหลาน
หลาน
เป็นลาน
โดย
เป็นมาเล่นน้ำกันสิบ่
โดย
โดย เล่นนำผู้น้อย
<laughs> เล่นกับผู้นี้เนาะ
โดย
โดย
โอ้ อันพ่อกับแม่นั่นไปน้ำกันเนาะ
โดย
เพิ่นย่างไปบ่หรือว่าไปแนวใดน่ะ
ขี่รถ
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 โดย
รถจักรบ่ล่ะ
โดย
โดย
รถจักรก็ของชุมเจ้าเองนี่แหละเนาะ
โดย
โดย
ขายอย่างนั้นอันที่ นั่นบ่รีบ่กินมะม่วงซั่นบ่
โดย
โดย
มะม่วงยามนี้ก็มีบ่ซั่นเนาะ
ไปขายหม้อใหญ่เด้เพิ่นไปสั่งอ่ะ
อ๋อ มะม่วงสุกนี่บ่
โดย
ม่วงเหิบ
มะม่วงเฮิม
โดย
บ่ได้แม่นมะม่วงชุมเจ้าปลูกเนาะ
โดย
โดย
มะม่วงรับต่อจากกระเจ้ามามาขายใช่บ่ล่ะ
โดย
โดย
โอ้ คักแล้วนี่เนาะขายนานเนี่ยบ่พ่อกับแม่เจ้าขายไปนี่
หาก็ไปมื้อนี้
นี่
หากไปมื้อแรก
โดย
โดย
อยู่หลักสามสิบห้าเพิ่นบ่
โดย
โดย
โอ้เนาะอยู่นำกันสามคนพากันกินข้าวกินน้ำนะบ่
กินละ
กินเลย
ได้ยังกินล่ะ
หอย
กิน กับหอย
กินกับหอย
โดย
โดย
หอยยังล่ะ
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่
โดย
โดย
หอยนี่อันไผหามาเจ้า
พอพอขาน้อย
พ่อขน้อย
อ๋อพอเจ้าเนาะ
โดย
พอหามาให้แต่ชุมเจ้าเพิ่นต้มมาให้ฉันบ่
ต้มเอง
ต้มเองอีก
โดย
ต้มเองเฮ็ดกินเองเลย
โดย
โดย
โอ้ เวลาเฮ็ดกินนี่อยู่ทางล่างบ่คือทางเทิงเนาะ
ข้างหลัง
อยู่ข้างล่างบ่
โดย
อ๋อ โดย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 เก่งแท้ชุมเจ้านี่เนาะ แต่ว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็เป็นเบิดเลยเนาะเจ้าก็เนาะ
โดย
โดยโดยโดย อันน่ะอัน ข้าวน้ำซ้ำปลานี่เกี่ยวแล้วเบิดบ่นาเจ้า
โดย
แล้วบ่แล้ว
โดย
โอ้โดยโดยโดย โดยเนาะอ่า บ่เสียงก็มาครั้งแรกพี่น้อยแต่ก่อนก็จุมเจ้าอันพุ่นบ่เถียงนั่นบ่
โดย
ป๊าโตมันคือเซแท้ล่ะนั่นน่ะ <laughs> อืม วันนี้ได้หลังไม้วันนี้เนาะ
โดย
อัน จุมเจ้าบ่ได้มีเฮือนอยู่ในบ้านบ่
เพิ่นพ่อเขาน้อยมีเฮือนแหละเพิ่นขายไป
มีแล้วแต่ขายไป
โดย
อ๋อ ขายเลยมาอยู่หน้าพี่บัดนี้
โดย
เลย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  อันที่บอกกับหลังนี่เฮือนเฮือนกับแม่นหน้ากับแม่นเนาะ
โดย
แต่ว่าแต่ว่าเฮือนหลังนี้อันไผเฮ็ดให้เจ้าละ
บ่เตียง
บ่เตียงเนาะ
โดย
อืมโดยโดยบ่เตียงทองพี่น้อยเนาะนี่แหละ เป็นจังไดนอนกลางค่ำคืนหนาวอยู่บ่ล่ะ
งาอยู่
<laughs> ระวังเด้อเราใส่เสื้อผ้าแขนยาวเด้อตรงค่ำคืนเนาะ
โดย
แต่แต่บ่เสียงนี่ยังบ่สบายอยู่เด้เนาะ อากาศมันเปลี่ยนแปลง
โดย
<laughs> ยากแต่อาบน้ำมันแหละเนาะ
โดย
<laughs> เออพี่น้องเห็นดีเนาะชุมเจ้ากับเขางามเฮียนอยู่บ่ล่ะ
เข้า
เขาบ่เลยอยู่เนาะ
น้องเขาได้เข้า
แต่ว่าน้องผู้นี้ยังบ่ทันเข้าเนาะ
โดย
เลยเลย อยู่ปยังชุมเจ้าอยู่ล่ะ
น้องอยู่ปสี่
อ่าเจ้านี่อยู่ปสี่
โดย
โดยอันน้องน้องล่าเลย
อยู่ปหนึ่ง
ปหนึ่ง อืม วันนี้เนี่ยหยุดวันนี้เนาะ
โดย
วันนี้วันอย่างนั้นล่ะวันนี้
วันเสาร์
วันเสาร์เนาะ วันอาทิตย์วันจันทร์เขาเรียนต่อเนาะ
โดย
อืม อ่าดีแล้วนะเนาะเป็นอุสุอ่าเป็นปึ้มเป็นเมฆเป็นซอก็มีอยู่เนาะพอได้ใช้อยู่บ่
โดย
อ๋อมีอยู่เนาะ อืมอันรถถีบนี่ก็ งามเนาะหากระซื้อบ่ล่ะนี่นะ
ซื้อแต่ ตอนยังทันดำนา
อ๋อ เท่าไรคันเท่าไรล่ะนี่นะ
บ่เตียงซื้อมาให้ข้าน้อยก็บ่จัก
อ๋อว่าเตียงซื้อมาอีกสมบ่คันนี้กะ
โดย
โอ้ คักแล้วเสียเนาะ เวลาไปโรงเรียนกับจุมเจ้าซ่อนกันบ่นี่นะ
โดย
ป้าซ่อนจากหม่องเทือนนี่เข้าไปในบ้านพุ่นแล้วเนาะ
โดย
อ๋อบักไกลๆนี่พี่น้องเนาะ ดีแต่ว่ามีรถรถถีบปั่นเมื่อเนาะ
โดย
<laughs> เนาะรถไถไปใส่ขึ้นลายแท้ล่ะนี่สองคัน
ไทยลุงข้าน้อย
ของเจ้าได้ใช่
นะ
ของเจ้าน่ะตัวที่มีติเลขนั่นเนาะ
โดย
อันตัวนั่งนี่แหละของลุง
โดย
โดยโดยโดย
ได้เอาแหนม
พ่อแม่ก็ว่า อันนี้ง่ายกับพ่อแม่วางใจแล้วเนาะเพิ่นปล่อยให้จุมเจ้าอยู่นี่ก็
โดย
อืมสิบสองปีเจ้าเนาะ
โดย
เก่งขนาดเจ้าเนาะ <laughs> แต่ว่าเฮือนเนาะบันไดคือปิดตะย่านแทน
โดย
ระมัดระวังหน่อยเด้อล่ะเด้อ
โดย
ดูดูอันทางบอดี้เพิ่นมา เพิ่นมาบอกข่าวดีหยังกินนี่ล่ะ
บอกเขาสั่งบันไดให้
เพิ่นสิเฮ็ดบันไดให้จังบ่
โดย
อืม โดยเพราะว่าอันเก่านี่รู้สึกว่ามันสิ อันตรายเนาะ
โดย
<laughs> อยากได้ไม้อยู่บ่
โดย
โอ้ โดยโดยโดย อยากได้ไม้เนาะ อ่าฉันก็ ถ้าว่าก็มาครั้งแรกเนาะบ่ได้อัน
โดย
มีแต่ขนมกับนี่เอาอยู่บ่ล่ะ
เอา
บ่ได้เป็นวัดเป็นหยังเนาะ
โดย
<laughs> เอาพี่น้องเอ้ย อ่ะเอาขนมได้เด้อแบ่งกันเนาะ
โดย
อ่ะนะ อืม ลืมถามได้ลายอยู่บ่เข้าหน้าเจ้าปีนี้
ได้เช่าสอบ
ในสาวสอบ
โดย
อ๋อ เป็นข้าวยังล่ะ
เขาพ่อบ้านกับเขาเจ๊แดง
ข้าวเจ้าใช่บ่
เขาเปลือก
เป็นข้าวเปลือกไปเลยเนาะ
โดย
ข้าวเปลือกรวมเบิดสาวสอบ
โดย
อืม เลยเลยเลย <laughs> อืม ดีนะเนาะอัน เนาะ อยู่นี่มีหนองสะหนองน้ำอยู่บ่
บ่มีมีน้องอาว
มีแต่หนองอา
โดย
โอ้ยันว่ามีน้ำมีหยังอย่าพากันไปเล่นน้ำเด้อล่ะเด้อ
โดย
อ่าบ่สำบายกันกับน้ำมันเลิกเนาะพ่อแม่ไปอยู่ครับ
โดย
อย่าสลาเนาะเดี๋ยว พ่อแม่มาเห็นโอ้ยพ่อแห้งเนี่ยเนาะ
โดย
อืม หู้เนาะน้องเจ้ากับนางเขามอกเยอะเลย
โดย
โอ้ ดูดูดูอันนี้บ้านหูย่างเหมือนบ่ล่ะ
โดย
อืม <laughs> เนาะอ่าอ่าโอเคซะเนาะมากับบ่พบบ่เจออันทั้งแม่กับพ่อซ้ำเนาะ
โดย
เดี๋ยวสิขอตัวเดินทางก่อนซะเนาะ
โดย โดย
ไปมาลิ่นมายามน้ำมื้อนี้เนาะ
โดย
มีแต่ขนมมาแหละมาฝากมาต้อนมื้อนี้ มากระทันหันเนาะพอดีพอดีมาเพิ่นว่าสิมาเฮ็ดเปลี่ยนบันไดให้เนาะ
โดย
อืม โดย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  อ่ะตามนั้นซะเนาะเราบ่าวกลับก่อนเด้อน้องเด้อ
โดย โดย
เด้อเด้อกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะ
โดย
โดยโดยโดยอ่ะเราบ่าวกลับก่อนเนาะสบายดีน้องเนาะ
โดยสบายดี
อ่าสบายดีเนาะอ่า
โดย
นะโอเคพี่น้องเนาะโอ้โธ่พี่น้องเอ้ยสูงเอิ่มต้มอยู่อันนี้เนาะ ถือว่า หลังใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อนเพิ่นกะ แต่ว่าบันไดนี่ติพี่น้องเนาะเปรียวช้ำ อืมทางบอดี้บ่สิมาเฮ็ดเปลี่ยนบันไดให้พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่า อ่าทางพ่อกับแม่เพิ่นบ่อยู่ไปขายมะม่วงหรือว่าไปรับมะม่วงมา อ่าขายต่อว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อืม พี่น้องเนาะอันนี้น่าจะเป็นให้หน้าตะกร้าเราพี่น้องเอ้ยเก็บเกี่ยวแล้วเบิดเลย ปั่นเพื่องอย่างเรียบร้อยเลยเนาะ อืม อ่ะโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าบ่เชียงก็มาอัปเดตให้พี่น้องหรือว่าเบิ่งน้ำกันอีกรอบนึงพี่น้องเอ้ย ก็เป็นครอบครัวหรือว่าเป็นทางอันน้องน้องล่าพี่น้องเนาะอ่าทางบ่เตียงเฮาก็เพิ่น อ่าต่อเติมบ้านเฮือนซานหรือว่าเฮ็ดให้ใหม่เลยหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหลังเก่าก็พุ่นแหละพี่น้องเนาะเตเซอยู่พู้นปักไกลๆพี่น้องเอ้ย ผุพังเบิดเนาะถือว่าได้หลังใหม่ เพิ่นก็ที่ชนที่เช่าเพิ่นก็อยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาก็ถือว่าไกลพี่น้องเอ้ยป๊าดโต มากับรถบ่ดีกินนี่ก็ ถือว่านักห่วงทะนวงอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะกลับก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเนาะภาพหรือว่าเสียงอ่าสิบ่ชัดบ่เจนจังไดก็คือเก่าพี่น้องเนาะบ่เสียงก็ต้องกราบขอโทษและขออภัยอ่าพ่อแม่พี่น้องหลายหลายพี่น้องเอ้ยเนาะฮะสำหรับมื้อนี้ไปแล้วพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิด สุขุสู่คนพี่น้องเนาะสบายดี